ข้อความพิเศษถึงคุณวันนี้ค่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าข้อความนี้ถูกส่งมาจากใครนะ สิ่งที่ดีรับไป สิ่งที่ไม่ดีก็ปล่อยผ่าน ใบที่1 Tower ค่ะ ใบที่2 9ดาบค่ะ ใบที่3 ราชินีไม้เท้าค่ะ ข้อความนี้ถูกส่งมาถึงคน2กรณี กรณีแรกอยู่ในเส้นทาง Twin Flame แล้วก็ Soulmate ที่คุณรู้สึกว่าทุกอย่างมันล่มสลายไปทั้งหมด อยากหยุดความสัมพันธ์ อยากยุติทุกอย่างที่ทุกข์ทรมานหัวใจ เพราะรู้สึกว่ามันสะท้อนตัวตนอันอึดอัด แน่นข้างในใจ รู้สึกอยากเปลี่ยนแปลง รู้สึกอยากจบสิ้น เหมือนเขาจะส่งมาบอกว่าจงโฟกัสเป้าหมายของคุณซะ จงโฟกัสที่เป้าหมายของคุณ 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 พัฒนาตัวเองและทำในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาและต้องการเถิด และปล่อยวางเส้นทางนี้ได้แล้ว มันถึงเวลาที่จะต้องหยุดและปล่อยวาง เลิกคิด เลิกกังวล เลิกสงสัย สิ่งที่จะทำให้เลิกได้คือโฟกัสสิ่งใหม่ ใช้สัญชาตญาณในการสรรสร้างไอเดียความคิดสร้างงาน สร้างแรงบันดาลใจไปสู่ความมั่งคั่ง ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ใช่จำนวนเงิน แต่เป็นสิ่งที่คุณแสดงออกไปเพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้คนและตัวคุณเอง และนั่นแหละมันจะทำให้คุณหลุดพ้นออกจากความอึดอัดผิดหวังและการวนลูปซ้ำแล้วซ้ำอีกที่พลังงานยังไม่เสถียร อีกพลังงานหนึ่งที่หมอจับได้ก็คือ หลายๆคนนะคะ ตอนนี้ที่คุณรู้สึกว่าทำไมชีวิตมันเหมือนจะดี แล้วมันก็ไม่ดี มันวนอยู่ มันวนอยู่ตลอด มันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเนี่ยยังไม่ได้ค้นพบอีโก้หรือความคิดบางอย่างในตัวเองที่ไดคุณอยู่ สิ่งที่ผลักดันให้คุณทำบางสิ่งบางอย่างทุกวันนี้มันอาจจะไม่ใช่ความรัก แต่มันเป็นความอยากเอาชนะ มันเป็นความดื้อ มันเป็นความอยากรีบร้อน อยากจะพิสูจน์ ลองมองมันให้ลึกค่ะ ว่ามันเกิดจากความกลัวหรือความรักที่ทำให้คุณสร้างชีวิตทุกวันนี้ แล้วมันทำให้รากฐานมันไม่แน่น แต่มันไม่ได้ผิดอะไร มันไม่ได้ผิดอะไร ทุกอย่างถูกต้องเป็นตามกระบวนการ เพียงแค่ไพ่บอกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส วิกฤตก็คือถ้าทุกอย่างที่คุณสร้างมามันล่มสลายลงไป ทุกอย่างที่คุณสร้างมามันล่มสลายลงไป แปลว่าคุณควบคุมมันไม่ได้ นั่นเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมที่ทำให้คุณรู้ว่าเรื่องนี้คุณควบคุมไม่ได้ วิธีการที่จะหลุดออกจากพันธนาการนี้คือยอมจำนนว่าเราควบคุมเรื่องนี้ไม่ได้ ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณพยายามทำบางสิ่งบางอย่าง แล้วมันย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเอง นั่นอาจจะแปลว่าเราติดกระดุมเม็ดแรกผิด คือคาดหวังว่ามันจะเป็นอย่างใจ คาดหวังว่ามันจะได้ตามนั้น คาดหวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปตามอีโก้หรือตรรกะที่สั่งเราอยู่ แต่พอมันไม่ได้เราก็รู้สึกโกรธหงุดหงิดเสียใจ นั่นน่ะเรากำลังทำตามอีโก้เรา แต่ Tower Moment บอกว่าจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ็นดูและเมตตาเรา มันเป็น Higher Self ของเราที่เขาส่งมาเตือนว่า อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ไม่ดีนะ อันนี้ไม่เหมาะสมกับเธอนะ เธอจะได้สิ่งที่คู่ควรมากกว่านี้ เธอจะได้สิ่งที่มันตอบโจทย์มากกว่านี้ อย่ากลัวที่จะยอมรับว่าตัวเองผิดพลาด อย่ากลัวที่จะยอมรับว่าตัวเองเลือกผิด อย่ากลัวที่จะยอมรับว่าเราไม่ได้ perfectionist และอย่ากลัวที่จะยอมรับว่าเราทำอะไรไม่สำเร็จ เพราะนั่นคือการยอมจำนนและยอมให้อัตตาอีโก้ตัวตนถูกทำลายล้างไปพร้อมตัวตนเดิมๆของเรา เพื่ออะไรคะ เพื่อคุณจะเจอตัวเองในเวอร์ชั่นที่เป็นตัวคุณเองจริงๆ ตัวคุณเองจริงๆ แทนด้วยไพ่ราชินีดาบ ราชินีไม้เท้าคือผู้ที่เกิดมาแล้วทำทุกอย่างด้วย passion แรงบันดาลใจและความปรารถนาอันแรงกล้าของตัวเอง ซึ่งไม่ได้สนใจว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบ แต่ทำด้วยความสนุก ทำด้วยความสุข ทำเพราะเห็นมันเป็นประโยชน์กับตัวเอง ทำเพราะอยากเรียนรู้พัฒนา ทำเพราะคิดว่าวันหนึ่งค่ะ สิ่งนี้มันจะเป็นแรงบันดาลใจหรือแรงกระตุ้นหรือแรงกระเพื่อมดีๆให้กับผู้คนที่ไม่ได้แปลว่าต้องให้ผู้คนมายอมรับอะไร เพราะฉะนั้นสารหรือข้อความวันนี้สำคัญมากๆ แล้วแต่คุณจะโฟกัส สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ถ้าตอนนี้ใครบางคน ไม่ว่าจะเป็น Twin Flame นะคะ หรือสายจิตวิญญาณทุกคนที่กำลังเจอ Dark Night of the Soul รอบนี้ไม่ใช่ Dark Night of the Soul นะคะ รอบนี้ไม่ใช่การหมดสิ้นหนทาง แต่รอบนี้เป็นการทำลายอัตตาอีโก้ที่ละเอียดที่สุด เพื่อผลักดันให้คุณเจอเป้าหมายที่แท้จริงของตัวเอง และภายในเดือนกุมภานี้ มันจะเป็นรอบสุดท้ายที่จะได้รัดละอัตตาบางอย่างของตัวเองลงไป แม่หมอแค่อยากจะบอกกับทุกคนว่า มันไม่มีไทม์ไลน์หรือเวลาที่แท้จริง คุณไม่ต้องเร่ง คุณไม่ต้องรีบนะคะ ตามหน้าไพ่คือคุณควรเข้าใจตัวเอง และยอมรับทุกอย่างที่เป็นตัวคุณ ด้วยความรู้สึกของตัวคุณเอง ยอมให้บางอย่างมันล่มสลายไป ยอมให้บางอย่างมันแตกดับไป เพื่ออะไรคะ Born to be ไง เพื่อเกิดขึ้นมาเป็นสิ่งนั้น เพื่อทำให้คุณเห็นว่าตัวคุณน่ารักแค่ไหน เพื่อทำให้คุณเห็นว่าจริงๆแล้วคุณมีความสามารถเพียงใด ถ้าพยายามสิ่งใดอยู่แล้วมันล่มสลายซ้ำแล้วซ้ำอีก แล้วเราก็ยังมีอีโก้หรือวิธีคิดว่าความพยายามจะนำไปสู่ความสำเร็จ ข้อหนึ่งที่ต้องสำคัญที่สุด ความพยายามนั้นมันเกิดจากความต้องการที่แท้จริงจากความรักของคุณ หรือมันเกิดจากความต้องการที่จะตอบสนองอัตตาหรืออีโก้ของเราเอง ใต้กองสำรับพูดว่า Judgment ค่ะ ชัดเจนมากค่ะ ตื่นรู้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวคุณจะ break through เรื่องนี้ แล้วคุณจะเข้าใจเรื่องนี้ แล้วคุณจะเข้าใจแบบทะลุปรุโปร่ง ยังไงคุณก็ทันรถไฟขบวนนี้ เพราะฉะนั้นจริงใจกับตัวเองให้มากที่สุด หลังจากนี้ไปจะเป็นคุณเท่านั้นที่บริหารจัดการชีวิตตัวเองได้ คำบอกกล่าวทุกๆคนจะไม่มีผลกับคุณ ยกเว้นการคุยกับตัวเองและการสื่อสารตรง และการยอมจำนนเพื่อการตื่นรู้ เพื่อการละทิ้ง เพื่อการละวาง เพื่อแสงสว่าง เพื่อเข้าสู่จิตเดิมแท้ของตัวเอง แล้วหลังจากนี้คุณจะกลายเป็นคนที่ลิขิตชะตาชีวิตตัวเองได้อย่างแท้จริง